ตอนที่ 333 1-4 หลังการดัดแปลง หลัวเฟิงเฝ้าดูกองทัพชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำที่ล้นหลามพุ่งเข้ามาจากทุกทิศทาง ในสายตาของเขา เขาสามารถต้านทานสิ่งมีชีวิตระดับขีดจำกัดสูงสุดทั้งสี่ได้ แต่ไม่ว่าสิ่งมีชีวิตระดับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบกว่า 2,600 ตัว หรือจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงหลายหมื่นตัว เมื่อพวกมันเข้ามาใกล้การโจมตีแบบรวมครั้งเดียว จากพวกมันก็มากเกินไป อวตาร 34 ตัวของเขาจะไม่ไหว และเขาจะต้องพึ่งเทคนิคการเคลื่อนไหวเพื่อหลบหนีไปไกลๆ ข้าต้องจัดรูปแบบก่อนที่กองทัพจะไปถึงพื้นที่หลัก เมื่อกองทัพมาถึงมันจะทำลายพื้นที่หลักจนหมดสิ้น โดยผู้อาวุโส 9 ใน 10 คนอาจต้องเสียชีวิต หลัวเฟิงเข้าใจประเด็นนี้ หากไม่มีความช่วยเหลือจากผู้อาวุโส แม้ว่าข้าจะขับไล่กองทัพนี้ไปด้วยตัวเองได้ ก็ยังจะมีการสูญเสียอย่างหนักในเมือง เพื่อลดการสูญเสียผู้อาวุโสต้องได้รับการปกป้อง การจัดรูปแบบของผู้อาวุโสรวมกับของเขาเองจะเพิ่มพลังป้องกันของพวกเขาให้สูงสุด จัดรูปแบบ ความคิดเกือบทั้งหมดของเขาจดจ่ออยู่ที่ชั้นการสร้างรูปแบบแกนกลางของเมืองอยู่หลาน แกะสลักรูปแบบอย่างรวดเร็ว วู กองทัพที่ล้นหลามกำลังโจมตีจากทุกทิศทางพร้อมกัน สิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดทั้งสี่ไม่กล้าเข้ามาใกล้ และได้รวมตัวกันจากระยะไกล พวกเราทั้งสี่จะรวมพลังและพยายามเบี่ยงเบนความสนใจของหลัวเฟิง หากเขาต่อสู้กับพวกเราทั้งสี่ เขาจะต้องเสียสมาธิอย่างมาก วิธีนี้ความเร็วในการสร้างรูปแบบจะลดลง เมื่อกองทัพมาถึงพื้นที่แกนกลาง มันจะทำลายพื้นที่ทั้งหมดที่ผู้อาวุโสอาศัยอยู่จนหมดสิ้น หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากผู้อาวุโสเกือบ 200 คน แม้ว่าหลัวเฟิงจะพยายามโจมตีเราเพียงลำพัง เราก็ควรจะสามารถฆ่าผู้ฝึกฝนได้เพียงพอและล่าถอยได้สำเร็จ สิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดทั้งสี่แน่วแน่เกี่ยวกับสถานการณ์ หากเมืองล่มสลายนั่นจะเกิดประโยชน์กับพวกเขาหลัวเฟิงเร็วมาก มีอิสระที่จะมาและไปและกองทัพสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำไม่สามารถสังหารเขาได้ แต่พวกเขาสามารถกำจัดผู้อาวุโสที่เหลือเกือบ 200 คนได้ นี่ถือว่าจะเป็นการตัดแขนข้างหนึ่งของหลัวเฟิง มิฉะนั้น หลัวเฟิงจะนำผู้อาวุโสจำนวนมากมารวมกันจะเพิ่มพลังการยับยั้งของพวกเขาเป็น2เท่า การจัดรูปแบบที่จัดทำโดยผู้ที่เชี่ยวชาญเต๋าระดับหุนหยวนครึ่งหนึ่งสองแห่งนั้นจะกว้างใหญ่และซับซ้อนอย่างมาก และยังต้องใช้เวลาอีกสักระยะจึงจะเสร็จสมบูรณ์ เราจำเป็นต้องล่าช้าอีกเล็กน้อย ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามมันจะเป็นเวลาเพียงพอสำหรับกองทัพที่จะไปถึงพื้นที่หลัก สิ่งมีชีวิตระดับสูงสุด ทั้งสี่ได้คำนวณและเห็นว่าโอกาสของพวกเขาสูงมาก ก่อนอื่นทำลายผู้อาวุโสเพื่อทำให้พลังการยับยั้งของเมืองอยู่หลานอ่อนแอลงจากนั้นจะสังหารผู้ฝึกฝน และในที่สุดก็นำกองทัพทั้งหมดก็จะหลบหนีไป นั่นคือแผนของพวกเขากองทัพอาจต้องมีการสูญเสียครั้งใหญ่ แต่สิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดทั้งสี่ยังสามารถอยู่รอดได้ วูบ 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 สิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดทั้งสี่พุ่งออกมาด้วยความเร็ว พุ่งตรงไปที่หลัวเฟิง สิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดทั้งสี่เหรอ เจ้าเมืองหลัวเฟิงสามารถต้านทานพวกมันเพียงลำพังได้หรือ ผู้อาวุโสในเมืองและผู้ฝึกฝนจำนวนมากเงยหน้าขึ้นมอง และเห็นร่างใหญ่โตทั้งสี่ร่าง หนอนหัวใจเผยให้เห็นร่างที่แท้จริงของมันอย่างสมบูรณ์ ร่างกายมายาของมันปรากฏขึ้นและหายไป สิ่งมีชีวิตสีดำคล้ายภูเขาที่เหมือนงู มีเปลวไฟสีดำพวยพุ่งอยู่บนพื้นผิวของมัน พร้อมกับดวงตาที่ลุกโชนจ้องมองหลัวเฟิงจากหัวขนาดใหญ่ของมัน สิ่งมีชีวิตหนวดสายฟ้าขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง สังเกตเห็นหลัวเฟิงพร้อมกับหนวดจำนวนมาก นกขนาดใหญ่ที่ปล่อยพลังทำลายล้างอย่างไม่มีที่สิ้นสุดกลางปีกของมัน ดูเหมือนจะปกคลุมท้องฟ้าครึ่งหนึ่ง สิ่งมีชีวิตระดับสูงสุด4ตัว แม้แต่ในจุดสูงสุดของข้าก็ต้องพึ่งสมบัติลับอันทรงพลัง ข้าก็ทำได้เพียงแต่หลบหนีด้วยความเขินอายเมื่อต้องเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตระดับสูงสุด4ตัว ปรมาจารย์วังหยวนเซียงกล่าวขณะมองขึ้นไป โดยรู้ดีว่าความแตกต่างระหว่างการเผชิญหน้าตัวต่อตัวและการเผชิญหน้าตัวต่อตัวมีมาก สิ่งมีชีวิตระดับสูงสุด4ตัว สามารถประสานงานและโจมตีพร้อมกันจากมุมต่างๆ ทำให้ระดับภัยคุกคามของพวกมันเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล หลัวเฟิงเจ้ากล้าสู้กับพวกเราไหม เสียงของหนอนหัวใจระดับสูงสุด ดังก้องอยู่ในใจของหลัวเฟิง แน่นอนเจ้าสามารถเลือกที่จะหลบหนีได้เช่นกัน และพวกเราสี่คนสามารถอาละวาดไปทั่วพื้นที่หลัก เพื่อกำจัดผู้อาวุโส พวกนั้นทีละคน หลัวเฟิงจ้องมองไปที่ร่างทั้งสี่ ถ้าเป็นตัวต่อตัว พวกเจ้ากลับตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว พอหมาหมู่พวกเจ้าทั้งสี่กลับมีความมั่นใจเชียวนะ ช่างน่าสมเพช หลัวเฟิงกล่าวขณะที่อวตารทั้ง 34 ตัวของเขาเฝ้ารักษาตำแหน่งไว้ ข้าจะทำให้ความปรารถนาของเจ้าเป็นจริง วูบ อวตารที่แข็งแกร่งที่สุดของหลัวเฟิงได้ริเริ่มก้าวไปข้างหน้า เคลื่อนไหวภายในรอยแยกที่พร่าเลือนของสวรรค์และโลก พุ่งตรงไปที่สิ่งมีชีวิตระดับขีดจำกัดสูงสุดทั้งสี่ เนื่องจากการต่อสู้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ จึงต้องต่อสู้ให้ห่างจากพื้นที่หลัก แม้ว่าการต่อสู้อาจส่งผลกระทบต่อผู้ฝึกฝนที่บริสุทธิ์บางคน แต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่น ต้องมีการเสียสละในสงครามการช่วยชีวิต ผู้อาวุโสอีกหนึ่งคนอาจช่วยชีวิตผู้ฝึกฝนได้หลายล้านคน เขามาแล้ว สิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดทั้งสี่จ้องมองร่างที่สวมชุดดำ ผมสีดำอย่างตั้งใจ ร่างนี้บินผ่านรอยแยกของสวรรค์และโลกไปถึงพวกมัน คลื่นพลังจิตโจมตีหลัวเฟิงทันที ขณะที่หนอนหัวใจร่ายมนต์ระดับสูงสุด ใช้เทคนิคลับโดยกำเนิดของมันทันที แม้ว่าหลัวเฟิงจะต้านทานมันได้ แต่เขาก็ต้องเบี่ยงเบนพลังจิตบางส่วน และใช้เทคนิคเช่น เทคนิค หลี่หยวน เพื่อต้านทาน ฮึ่ม ขณะที่หลัวเฟิงเข้าใกล้ทะเลโลหิต อันไร้ขอบเขต ก็ปรากฏขึ้นเบื้องล่างของเขา หมูนวล และพุ่งพล่านมุ่งหมายที่จะกลืนกินสิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดทั้งสี่ตัว จนหอมอดอ ในพื้นที่ด้านล่างของหลัวเฟิง มีคฤหาสน์ถ้ำจำนวนมาก ผู้ฝึกฝนในคฤหาสน์เหล่านี้มองขึ้นไปบนท้องฟ้า เห็นทะเลโลหิตอันกว้างใหญ่ที่หมูนวลและสิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดทั้งสี่ตัว ข้าหวังว่าเราจะไม่ได้รับผลกระทบ หากการต่อสู้ระดับนี้ส่งผลกระทบต่อเรา เราอาจจะต้องจบชีวิต หัวใจของผู้ฝึกฝนสั่นสะท้าน เนื่องจากพวกเขาสามารถเปิดใช้งานรูปแบบได้เฉพาะในคฤหาสน์ถ้ำของพวกเขาเท่านั้น โดยพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อป้องกัน ผลที่ตามมาที่อาจเกิดขึ้น ในขณะที่ต่อสู้หลัวเฟิงจะพยายามปกป้องผู้ที่อ่อนแอกว่าเหล่านี้ แต่ในการต่อสู้ระดับขีดจำกัดสูงสุด หลัวเฟิงไม่สามารถรับประกันได้ว่าเขาจะสามารถปกป้องผู้ฝึกฝนได้อย่างเต็มที่ในขณะที่ต่อสู้ไปด้วย บูม ในทะเลโลหิตอันไร้ที่สิ้นสุด ร่างขนาดใหญ่คล้ายงูสีดำปะทุด้วยเปลวเพลิงที่น่ากลัว ซึ่งเผาทะเลโลหิตไปทั่วทุกแห่ง และพยายามที่จะเผาวิญญาณของหลัวเฟิงให้มอดไหม้ อย่างไรก็ตามผลกระทบต่อวิญญาณนั้นอ่อนแอกว่าเทคนิคลับ โดยกำเนิดของหนอนหัวใจร่ายมนต์นั่นก็คือหัวใจร่ายมนต์ ร่างของสิ่งมีชีวิตหนวดสายฟ้านั้น รวบรวมสายฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด โจมตีทะเลโลหิตอย่างบ้าคลั่ง สลายไปซะ นกแห่งการทำลายล้างขนาดมหึมาปีกของมันแผ่กว้างราวกับหมอก ขณะที่ปีกของมันกระพือปีก พลังงานมืดหลายชั้นก็พุ่งเข้าหาทะเลเลือดราวกับคลื่นยักษ์ ทะลุทะลวงผ่านทุกชั้นสั่นไหว และฉีกขาดออกจากกัน มันยังตามรอยออร่าแห่งชีวิต มุ่งหมายที่จะสั่นบิดและสังหารวิญญาณของหลัวเฟิง ในบรรดาสิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดทั้งสี่นกแห่งการทำลายล้างสร้างความเสียหายได้มากที่สุด ในขณะนี้หลัวเฟิงถูกโจมตีมากกว่า10ประเภท การทำลายล้างทางวัตถุเปลวไฟพลังงานมืดฟ้า รองเครื่องยับยั้งที่มองไม่เห็นหนวดการโจมตีแบบก่อเหตุต่อวิญญาณพลังงานช็อตบิด และฉีกสิ่งมีชีวิตทั้งหมด การโจมตีแต่ละครั้งสามารถทำร้ายสิ่งมีชีวิตระดับปรมาจารย์วังได้อย่างรุนแรง และ2หรือ3ครั้ง รวมกันสามารถทำลายปรมาจารย์วังได้ ด้วยพลังมากกว่า10อย่างที่โจมตีพร้อมกัน หลัวเฟิงเพิ่งฝ่าด่านมาได้ไม่นาน วิชาลับรูปแบบชีวิตของเขายังไม่สมบูรณ์ ถ้าไม่มีอวตารธรรมดา พวกมันคงถูกทำลายล้างอย่างสิ้นเชิง ภายใต้การโจมตีดังกล่าว แต่ด้วยการสนับสนุนของหัวใจอมตะ ทะเลเลือดที่ไม่มีวันตายก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก จนแทบจะทำลายไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณหรือร่างกาย ร่างกายทะเลเลือดนี้ก็ต้านทานการโจมตีเต็มกำลังของสิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดทั้งสี่อย่างดื้อรั้นได้ในทันที โดยบริโภค น้ำทะเลเลือดเพียงเล็กน้อยเท่านั้น อย่างไรก็ตาม อัตราการบริโภคยังคงไม่สามารถเทียบได้กับการดูดซับพลังงานของเมืองอยู่หลานของเขา ในการต่อสู้ที่แท้จริงให้ปกป้องตัวเองก่อน จากนั้นจึงพยายามฆ่าศัตรู หลัวเฟิงคิดกับตัวเอง สมบัติป้องกันนั้นมีค่าอย่างเหลือเชื่อ สมบัติที่เขาแลกเปลี่ยนจากห้องนิรภัยสมบัติอวกาศอนันต์ สมบัติที่เหมาะกับเขา ซึ่งสร้างสมดุลระหว่างชีวิตและการทำลายล้าง มีเพียงหัวใจที่ไม่มีวันตายเท่านั้น อะไรนะ สิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดทั้งสี่ต่างตกตะลึง แม้จะพยายามเต็มที่แล้ว แต่ทะเลเลือดอันกว้างใหญ่ก็ดูเหมือนจะไม่สูญเสียอะไรไปมากนัก เสียงวูบวาบจากภายในทะเลเลือด อุ้งเท้าขนาดใหญ่ที่ปกคลุมไปด้วยขนได้คว้านกแห่งการทำลายล้างทันที นกที่สร้างความเสียหายมากที่สุด ส่งเสียงร้องออกมาอย่างแหลมคมอย่างน่าประหลาดใจ นกแห่งการทำลายล้างแปลงร่างเป็นหมอกสีดำ ร่างขนาดใหญ่ของมันกลายเป็นรูปร่างคล้ายนกในอากาศ เสียงคำราม จากนั้นอุ้งเท้าขนาดใหญ่ของหลัวเฟิง ก็ฟาดไปที่สิ่งมีชีวิตหนวดสายฟ้าที่อยู่ใกล้ๆ หนวดหนาจำนวนมากของสิ่งมีชีวิตหนวดสายฟ้า พยายามพันและปิดกั้นอุ้งเท้าทันที แต่พลังที่น่าสะพรึงกลัวของอุ้งเท้าก็บีบแน่นอย่างแรง ปัง อีกด้านหนึ่งหางของสิ่งมีชีวิตคล้ายภูเขาสีดำที่คล้ายงูฟาดไปที่อุ้งเท้าของหลัวเฟิงอย่างรุนแรง แรงกระแทกมหาศาลบังคับให้หลัวเฟิงปล่อยอุ้งเท้าของมัน ทำให้สิ่งมีชีวิตหนวดสายฟ้าสามารถหลบหนีด้วยความตื่นตระหนก ทะเลเลือดอันกว้างใหญ่ปั่นป่วนและผูกมัดอยู่รอบด้าน สายฟ้าเปลวไฟการกัดเซาะอันมืดมิดแผ่กระจายพลังของมัน และอุ้งเท้าขนฟูที่น่าสะพรึงกลัวอย่างมหาศาลก็ไล่ตาม และโจมตีสิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดทั้งสี่ แต่ละตัวก็มีเทคนิคของตัวเองที่ประสานกันเพื่อปกป้องตัวเอง หลัวเฟิงแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไง แม้ว่าพวกเราทั้งสี่จะอยู่ด้วยกัน แต่เราไม่สามารถคุกคามความสามารถในการป้องกันของเขาได้ แต่อุ้งเท้าสมบัติลับของเขาสามารถคุกคามชีวิตของเราได้ แม้ว่าไม่อยากจะยอมรับแต่สิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดทั้งสี่ก็เสียเปรียบในการต่อสู้แบบ1-4 ครั้งนี้ พวกมันไม่สามารถทำร้ายหลัวเฟิงได้ พวกเขาทำได้เพียงร่วมมือกันเพื่อเอาชีวิตรออดอ แม้จะเสียเปรียบแต่สิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดทั้งสี่ก็ไม่ยอมแพ้ และยังคงต่อสู้กับหลัวเฟิงร่วมกันต่อไป หนอนหัวใจวิเศษระดับสูงสุด ใช้เทคนิคลับโดยกำเนิดของมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อขัดขวางหลัวเฟิง ช่างน่าทึ่งจริงๆ การเป็นผู้มีอำนาจที่เหนือกว่าในการต่อสู้4-1 เจ้าเมืองหลัวเฟิงถือว่าน่าประทับใจ ผู้อาวุโสที่เฝ้าดูรู้สึกตื่นเต้น และผู้ฝึกฝนในถ้ำด้านล่างสนามรบก็รู้สึกขอบคุณอย่างยิ่ง เนื่องจากหลัวเฟิงได้เปรียบเขาจึงยังสามารถเบี่ยงเบนความคิดบางอย่างเพื่อควบคุมพลังงานของเมืองอยู่หลานได้ลดผลกระทบของการต่อสู้และช่วยถ้ำด้านล่างไว้ได้ การเป็นผู้มีอำนาจเหนือกว่าสิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดทั้งสี่เมื่อเทียบกับเขาแล้วเจ้าสำนักพระราชวังเว่ยหยางนั้นด้อยกว่ามากเจ้าสำนักหอคอยแห่งเงาเฝ้าดูรู้สึกเสียใจเกี่ยวกับความขัดแย้งที่เขามีกับ หลัวเฟิงในขณะที่ต่อสู้หลัวเฟิงมองไปในระยะไกลกองทัพชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำกำลังบินไปยังพื้นที่แกนกลางจากทุกทิศทางดังนั้นระยะทางจึงแตกต่างกันไป โดยกองทัพที่ใกล้ที่สุดกำลังเข้ามาจากประตูเมืองด้านตะวันออก ซึ่งตอนนี้ไม่ไกลจากพื้นที่แกนกลางมากนัก 555 ใกล้ถึงแล้วกองทัพหนึ่งอยู่ใกล้กับพื้นที่แกนกลาง สิ่งมีชีวิตระดับขีดจำกัดสูงสุดทั้งสี่ตื่นเต้นกองทัพนี้มีสิ่งมีชีวิตระดับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์สมบูรณ์แบบมากกว่า 800 ตัวและจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ขั้นปลายมากกว่า 12,000 ตัวมากพอที่จะทำลายพื้นที่แกนกลางได้พวกเขาเฝ้าดูอย่างกระตือรือร้น ตั้งแต่หลัวเฟิงฝ่าด่านจากเต่าชีวิตและความตายเขาก็เริ่มตั้งค่าการจัดรูปแบบในชั้นแกนกลางของเมืองอยู่หลานทันที การใช้การจัดรูปแบบตามเต่าชีวิตและความตายของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงทำให้การจัดรูปแบบนั้นกว้างใหญ่และซับซ้อนอย่างเป็นธรรมชาติค่าแบ่งการจัดรูปแบบออกเป็น3ชั้นตั้งค่าชั้นแรกก่อน ส่วนที่สำคัญที่สุดของชั้นแรกคือความเร็วไม่ว่าชั้นแรกจะเร็วแค่ไหนมันก็มีเพียงพื้นฐานของชีวิตและความตายของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงเท่านั้นซึ่งหลัวเฟิงได้ทำให้มันง่ายขึ้น และด้วยความช่วยเหลือของความเร็วความคิดที่เพิ่มขึ้น3เท่าจากแก่นแท้แห่งหัวใจร้อยความทุกข์ยากเขาก็สร้างชั้นแรกที่เรียบง่ายที่สุดได้อย่างรวดเร็ว โครงสร้างรูปแบบอาจแตกต่างกันอย่างมากหลัวเฟิงเลือกอาเร3ชั้นเพื่อตั้งค่าชั้นแรกอย่างรวดเร็วเพื่อเปลี่ยนกระแสของสงครามและช่วยชีวิตผู้ฝึกฝนได้มากขึ้น ในขณะที่สัมผัสได้ถึงกองทัพสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำที่กำลังใกล้เข้ามาหลัวเฟิงก็กำลังต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตระดับขีดจำกัดสูงสุดทั้ง4ตัวโดยมุ่งสมาธิไปที่การตั้งค่ารูปแบบอย่างเต็มที่ เสร็จเรียบร้อยในที่สุดเมื่อเขาสร้างชั้นแรกของรูปแบบเสร็จดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยความเร่าร้อน